ทุกคนวันนี้วันเกิดพี่
ใช่แล้วครับวันนี้ผมเลยมีภารกิจ
จนกระทั่งรปภของห้างได้เดินมาบอกกับผมว่า
เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นคือวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของผมก็ตั้งใจจะส่งต่อความสุขให้กับทุกคนที่ได้ผ่านมาแล้วเจอกับผมสำหรับใครก็ตามที่กดติดตามช่องไม่ใช่หัวเห็ดแล้ววิธีการหาคนมันก็ไม่ได้ยากเลย
ใช่แล้วครับก็ผมเล่นเขียนเอาไว้แบบนี้แหละผมก็เดินจงกรมเดินไปรอบห้างเซ็นทรัลเวิลด์
ผมก็ไม่ได้คิดจะไปก่อกวนใครจริงๆนะแต่ผมก็โชคดีที่ก็พอจะมีคนรู้จักผมอยู่บ้าง ไหว้สวยเลยครับผมน้องได้บอกว่ากดติดตามช่องของผมอยู่จริงบอกได้เลยว่าน้องน่ารักมากพี่จึงพาน้องทั้งสองคน
มาที่ร้านซูอี้ผมก็ได้เลี้ยงมัทฉะแสนอร่อยแล้วก็ยืนถือป้ายอีกไม่นานก็ได้มีคนที่รู้จักผม หลั่งไหลมาที่ร้านเป็นจำนวนมากเรียกได้ว่าน่ารักกันทุกคนเลยแหละ
ยังดีนะว่าที่ร้านเขาทำเร็วมาก
เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนว่านวลผู้คนที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับผมคือมายืนรออยู่เต็มร้านเกินจำนวนที่ผมได้เตรียมเอาไว้
ผมก็ยังได้ลองโพสว่ามาเจอกับผมได้ที่นี่
ทีนี้แหละจำนวนคนที่หลั่งไหลเข้ามาเยอะกว่าเดิมอีก
ผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ทำให้ผมมีความสนุกกับกิจกรรมที่ผมได้จัดขึ้นมา
Happy Birthday นะคะพี่เช่มาจากบางซื่อ
ขอบคุณทุกคนและขอบคุณจริงๆที่เดินทางมาไกล แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มารอผมในจังหวะที่คนกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาที่ร้านเพิ่มพี่รปภของห้างก็ได้เดินมาบอกกับผมว่า
Birthday นะคะขอบคุณค่ะ
ใช่แล้วครับเขาบอกว่าพี่เขาเป็น FC ผมเหมือนกันดีนะตอนแรกก็คิดว่าจะโดนรวบแล้วผมก็ขอบคุณทุกคำอวยพรจากทุกคนด้วยนะ